ฟนนั้นหนีออกมาก่อนแล้ว แล้วก็ มารออยู่กับลูก
อ๋อค่ะแสดงว่ายิ่งค่ำน้ำยิ่งเพิ่มเป็นประจำอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
ค่ะเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนนะคะที่ลุ้นกันสุดๆไปเลยค่ะหลังจากที่ทางจังหวัดสงขลาได้มีการประกาศให้อพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างที่เรารับทราบกันดีค่ะว่าผู้คนที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับคนภายนอกได้จนทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะว่าจะอพยพออกไปข้างนอกได้อย่างไรในเมื่อการที่จะออกมามันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะโดยเฉพาะบริเวณเทศบาลเมืองควนลังนะคะซึ่งถือว่าเป็นจุดรับน้ำจุดแรกเลยนะคะกระแสน้ำแรงมากๆเลยค่ะประกอบกับมีฝนตกหนักลงมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันเลยนะคะทำให้ชาวบ้านบางคนและหลายครอบครัวเลยค่ะที่พยายามจะช่วยเหลือตัวเองโดยอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดิมแต่ขึ้นไปอยู่บนชั้น2แต่เชื่อไหมคะว่าน้ำที่ขึ้นมาทุกชั่วโมงทำให้ไม่สามารถอาศัยอยู่บนชั้น2ได้เลยนะคะบางรายบอกว่าชั้นหนึ่งนะคะคือลงมาไม่ได้แล้วมิดหัวแล้วเลยจำเป็นที่จะต้องอพยพออกมาแต่จะทำยังไงนะคะในเมื่อออกมาแล้วไม่มีเรือไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือดังนั้นค่ะมีญาติพี่น้องที่มีการช่วยกันประสานให้เจ้าหน้าที่เข้าไปนะคะอย่างสักครู่ที่ผ่านมาเราก็เจอหน่วยกู้ภัยเราก็เจอคุณบินนะคะที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนออกมาบอกว่ามีอุปสรรคอย่างมากในการให้ความช่วยเหลือประชาชนลองฟังเสียงดูค่ะ บ้างคะ เห็นชาวบ้านบอกว่าน้ำนี่คือเพิ่มจากเดิมเราอพยพคนมาบ้างหรือยังคะ
เพิ่มเพิ่มฮะเพิ่ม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 ตอนนี้วันนี้ ยกตอนนี้ในเพราะซอยนี้ก็เยอะหลายหลายหลายครอบครัวด้านในก็ออกมาเป็น200กว่าคนละ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็
ช่วยดึงมือให้หน่อย
ตอนนี้เนี่ย เราจะเข้าไปหลายๆเที่ยวเพราะว่ายังมีคนที่อยากจะออกมาอีกเยอะนะครับ
ขอบคุณมากนะคะค่ะปัญหาตอนนี้มากที่สุดที่เราไปเจอมาคืออะไร
ครับครับ ก็คือกระแสน้ำที่มันแรงแล้วก็อย่างหนึ่งผู้นำเนี่ยไม่มีเราอาศัยว่าเราเข้าไปก็เลาะไปตามซอยตามอะไรถ้ามีคนโบกมือหรือว่ามีคนเรียกถามว่าจะออกข้างนอกหรือว่ายังไง หิวข้าวอ่ะหิวข้าวเราก็มี ข้าวให้เขามีน้ำให้เขาเขาโอเคเขาอยู่ได้แต่บางคนเขาก็อยากเจาะมาพอออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็ดูว่า บางครั้งมันอยู่ชั้น3แล้วเขาต้อง
วิธีการ
วิธีการที่จะลงมาเพื่อจะปลอดภัยมาหาเรา
ค่ะ
ตรงเนี้ยมันเราต้องพิจารณาว่าโอเคถ้าเขาอยู่ตรงนั้น โดยน้ำไม่ไปถึงเขา เขาต้องการแค่น้ำแค่อาหารเราให้เขาอย่างนั้นดีกว่าจะปลอดภัยก
อือฮึ
ว่าที่เขาจะลงมาหาเราแล้วเขาไม่ปลอดภัย
ค่ะ ค่ะอย่างตอนนี้ถ้าสามารถบอกคนภายนอกได้เนี่ยค่ะอยากจะขอความช่วยเหลือในมุมไหนเพื่อจะให้เข้าถึงประชาชนมากที่สุด
ก็คืออยากจะให้ หน่วยงานหรืออะไรกันแล้วแต่นะเข้ามาดูแลเรื่อง แสงไฟฟ้า นะครับส่องสว่างบริเวณแถวเนี้ย
ค่ะ
ถ้ายังมีแสงไฟส่องสว่างมีอะไรเรือเรา ในเรือเราก็สามารถยังทำงานได้และอย่างคือเรื่องอาหารโอเคอาหารผมว่า
ค่ะ
วันนี้โอเคน่าจะเพียงพอเพราะว่าเข้าไปแล้วก็มีบางบ้านก็โอเคทานแล้วบางบ้านก็ขอ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ ยานะครับเรื่องยาที่บางบ้านบอกว่า อยากจะได้ยามีคนปวดหัวตัวร้อนไม่สบายแต่ไม่ได้ออกมาคืออยู่บ้านพออยู่ได้แต่มันไม่มียาซื้อออกมาซื้อไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
บางทีเราเข้าไปเราก็ไม่ได้เตรียม
ค่ะ
ถ้าตรงนี้มีรถพยาบาลมีของกระทรวงหรืออะไรมาจอดเนี่ยโอเคเราก็เอายาเนี่ยเข้าไปติดให้เขาได้
อืมค่ะขอบคุณค่ะน่าจะวิกฤตสุดๆกับจุดนี้เพราะถือว่าน้ำกำลังไหลมาแรงเลย
ตรงนี้ฮะ ใช่ใช่ใช่
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สู้ค่ะ นี่แหละค่ะนี่คือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่จริงๆนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้คือแบบ
ก็อย่างนี้
ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยค่ะอย่างที่บอกว่าจุดนี้ถือว่าเป็นจุดหลักจุดที่สำคัญมากค่ะ